พระราชทานปริญญาบัตร ศึกษาปริญญาโทนะครับมหาบัณฑิตครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะครับสาขาบริหารการศึกษาขอแสดงความยินดีด้วยครับ
เอาละครับมาตามกันนะครับยกแรกเริ่มขึ้นแล้วนะครับ คู่นี้นะครับถูกคู่เลยนะครับจังหวะฝีมือจัดจ้านก็ต้องเป็นทางสามารถนะครับแสนซนนั้นชกได้ทั้งบู๊ทั้งบุญนะครับอาวุธหนักแรงนะครับโดยเฉพาะหมัดนี่อันตรายนะครับเช็คบิลได้ตลอดเวลาเหมือนกัน ครับสามารถเองก็รัดกุมนะครับไม่รีบไม่ร้อนนะครับยกแรกก็ดูชั้นดูเชิงกันไปก่อนครับ
อ่ะมาเริ่มยกหนึ่งนะครับมาฝ่ายน้ำเงินสามารถนะครับ ทีมงานด้านหลังนะ มาตั้งตั้งแถวกระดานเรียงเลยนะเรียงแถวเลยแต่ว่ามีระเบียบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยทีเดียวครับ
ครับ ครับ ค่ายยี่ห้อปิ่นสินชัยนี่ถือว่าเป็นต้นแบบเลยครับต้นแบบของวงการมวยเราครับอือหือมาไม่ต้องห่วง ส่วนคู่ชกมุมแดงในเอราวัณนี่ก็ถือว่าค่ายมาตรฐานสุดๆเลยครับจากภาคใต้จากยะลาเนี่ยแหละครับ ท่านร้อยตำรวจเอกเกียรติศักดิ์บูโด หรือว่าบังลีของพวกเราครับมายี่ห้อเอราวัณนี่ก็มาบูดุดันแข็งแรงทุกคนเช่นกันครับค่ายใหญ่ยี่ห้อดังโคจรมาเจอกันครับมาสนุกแน่ครับคู่เอก มารูปร่างนี่ถือว่ามารูปร่างสวยรูปร่างโอ้โหมาภาษามวยเขาบอกปัดหัวตัวเท่ามาแต่นี่ครับมาพอดีเลยครับรูปร่างช่วงชกใกล้เคียงกันเหลือเกินครับคู่นี้
เรียกว่าขยับเข้าหาตามสไตล์นะครับแสนซน สามารถก็มีลูกเตะเจาะยางนะครับ หนักๆรบกวนเอาไว้นะครับแล้วก็ยืนกันใกล้ๆเลยนะครับไม่มีหนีกันนะครับคอยบังคอยโต้มาอีกแล้วนะครับลูกเจาะยางแสนซนก็เจาะยางคืนเอาละครับคู่นี้นี่เริ่มจะฉายแววเดือดแล้วนะครับ เชื่อว่าตั้งแต่ยกหน้าเป็นต้นไปนี่เกมน่าจะระทึกขึ้นเลยครับคู่นี้
อ้าวฝ่ายแดงแสนซนน้ำเงินสามารถนะครับ มารูปร่างน่ารักทั้งคู่เลยอ่ะไม่สูงนะครับแต่ว่าปล้อมป้อม น้ำเงินนะครับมาสามารถนี่ การมวยคล้ายซุปเปอร์เล็กเลย อ้าวฝ่ายแดงแสนซนนะครับย่องไป ในเรื่องร่างกายฟิตซ้อมแล้วก็ดีทั้งคู่ทั้งสองค่ายนะครับทั้งเอราวัณ แล้วก็ปิ่นสินชัยไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องการซ้อมนี่จะเป็นยุคไหนยุคไหนนี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะมาตรฐานเลยนะครับอ้าว มาผู้การชัยเต้นี่ในเรื่อง รักมวยแล้วเนี่ยนะโอ้ขอให้มวยขยันเถอะนะอะไรก็ไม่ต้องห่วงสบายใจได้ฝ่ายแดงแสนซนนะครับน้ำเงินสามารถปลายยกแล้วนะครับปลายยกแรกรู้เชิงหน่อยพอมวยระดับนี้นะครับ แล้วก็เสียโบ๊ทนะครับณัฐเดชในเรื่องของคู่มวยนี่ออกให้แฟนได้ลุ้นตลอดทั้งเมืองนอกจากดูภายในสนามนี่เต็มสนามแล้วนะครับสบายใจได้เลยนี่อ้าวขยับมา หมดยกก่อนครับ
หน่วยเกตบำรุงครับพร้อมด้วยพี่บอยคุณเพิ่มพูนทรัพย์เกตบำรุงครับท่านรองในสนามมวยของเวทีมวยนานาชาติรังสิตและต้องขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ
เริ่มยกที่สองนะครับ จะออกอาวุธกันมากขึ้นแล้วนะครับแสนซนก็เดินเร็วขึ้นมีลูกเจาะยางเหมือนกันสามารถก็มีเตะเจาะยางนะครับแล้วก็ชกในเกมตั้งรับอยู่นะครับยังไม่รีบไม่ร้อนชิงกันออกนะครับใครหลุดใครหลวมนี่โอ้โหเรียกว่าอาวุธก็หนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับชกละเอียดด้วยกันทั้งคู่ครับ
อ่า นี่กรรมการบอกว่ายกสองนะ ยกสองแล้วกรรมการบอกอย่างนั้นเอ้าลุ้นต่อนะครับไฟแดงแสนซนเอราวัณน้ำเงินสามารถปิ่นสินชัยในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นนี้โอ้ก็เรียนให้ทราบแล้วนะครับยอดมวยก็คือสามารถยักษ์รุ่นนี่ในเรื่อง muaythai นะมีลำน้ำมูลซุปเปอร์เล็กชโมเพชรโอ้โหเจ็ดรุ่นเก้าเส้นนะครับบานไม่รู้โรยเอามาดูคู่นี้ ไฟแดงแสนซนน้ำเงินสามารถ แล้วก็ในนามของปิ่นสินชัยก็มีแสนเชิงด้วยนะแสนเชิงปิ่นสินชัยเนี่ยโอ้โหมนุษย์หิน ต่อยกับใครก็มันแล้วก็สั้นเตี้ยแต่ว่าอาวุธหลากหลายมากเลยเอ้ามาดูคู่นี้ไฟแดงแสนเชิงน้ำเงินสามารถครับ
อืมนี่ครับอ่ะนี่ ขยับเดินเปิดเกมเข้าไปน่ะดูครับอ่าชิงจังหวะกันอยู่ครับบูกับบุญเลยครับ ไฟแดงแสนซน มาบูดุดันครับโอ้โหแต่ว่าน้ำเงินนี่สามารถมาหาชื่อสามารถนี่สุดยอดจังหวะฝีมืออีกคนหนึ่งโอ้นี่ครับมาซ้ายหน้าเฉียวไปเฉียวไปครับ ขยับเดินโอ้ยนี่ครับมาตื่นเต้นเลยครับ
ไม่ว่ามีทั้งหมัดทั้งศอกนะครับคอยบวกอยู่ตลอดนะครับสามารถแสนซนก็รู้นะครับการ์ดไม่ตกนะครับเริ่มจะขยับเข้าหาบ้างแล้วนะครับสามารถไม่ถอยด้วยนะครับค่อยๆขยับเข้าไปมีเตะเจาะยางและโดยเฉพาะหมัดฮุกซ้ายเตือนไปแล้วนะครับแสนซนนี่การ์ดตกนิดเดียวนี่เป็นเรื่องได้เลยครับ
เอาโอ้โอ้ เตะพับนอกนะครับแต่ว่าเตะแรงนะเอาสามารถเตะแรงนะครับ แสนซนขยับขยับ ยังบูไม่ได้นะครับเข้าไม่ได้สามารถแกไม่หนีด้วยนะเอาโอ้ นี่แหละครับดูมวยอย่างนี้นี่ใจระทึกเอาขวาของทางแสนซน มา น้ำเงินสามารถนะครับ เอาเข้าอีกแสนซนเข้าอีกอ้าวแสนซนก็อ้าวโอ้ โดนสามารถเทล้มเลยนะครับ หมดยกหมดยกก่อนนะครับ
แป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอบคุณรู้ใจประกันภัยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นี่ออกมาเปิดเกมแล้วนะครับแสนซนพยายามจะเบียดออกแข้งมาก็โดนเกี่ยวแล้วก็เททิ้งไปนี่นะครับโอ้โหสามารถชกในเกมตั้งรับนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดนี่คอยบวกอยู่ตลอดอาวุธมวยถือว่าจุกจิกชกยากคนหนึ่งเลยครับ
แม่เป็นมวยที่ใจเย็นด้วยนะครับสามารถ ใจเย็นแล้วก็เชิงโอ้โห แหวกการเลยปักษาแหวกรังนะครับแต่ไม่เต็มไม่เต็มศอกขวานะครับของสามารถ โอ้โหอาวุธแกหลากหลายมากเลยเอาแสนซนโดนตัดล้มอีกแล้ว โอ้เข้ายากแล้วนะครับต้อง ดับเครื่องชนแล้วแสนซนนะครับ น้ำเงินสามารถชกแบบใจเย็นไม่หนีด้วยนะมีเอาตีหน้าไว้ล็อกแขนไล่แขน แสนซนยังตีได้หรือเปล่ายังตีไม่ถนัดนะครับ โอ้ยกสาม ต้องตีอีกแล้วแสนซน สามารถมกหนึ่งสองจับจับขวาไปไม่ถึง
นี่ครับมาช่วงกลางยกสามครับโอ้โหดู มาตื่นเต้นครับตื่นเต้นมาหาช่องเขาทำอยู่ครับแสนซนโอ้แต่ว่าสามารถแกก็มาพลิ้วพลิ้วจริงๆแล้วไม่ถอยด้วยครับคู่นี้คู่เอกของเรานี่มาสู้กันกลางเวทีเลยครับ เอาในมัดได้ไอ้แสนซนมาสามารถแกก็ตั้งไว้ไม่ให้ตีง่ายๆครับ
โอ้มีลูกเกี่ยวลูกโต้นะครับมีหมัดมีศอกโอ้วันนี้ถือว่าเตรียมตัวมาดีครบเครื่องเลยนะครับสามารถแสนซนชักจะโมโหต้องเปลี่ยนเข้าไปนี่นะครับโอ้ยระวังนะครับกาดตรงนิดเดียวนี่หมัดฮุกซ้ายเตือนไปหลายครั้งแล้วครับ
แม่ผมถือว่า แผนการชกของน้ำเงินนะครับใช้ได้เลย สามารถนะครับ แก ดูดิแกใช้วิชา อ่อนนอกแข็งในด้วยนะครับทางสามารถแสนซนต้องบุกแล้ว บุกติดติดเอาต่อยไป ติดไปต้อง บุกแล้วฮุกซ้ายมานี่ของแสนซนไหนไหนไหนล็อกไว้ตีไป ต้องตีเอามาล็อกไว้แต่แทงเลยปลายยกอย่าไม่ได้อย่าให้เสียนะครับปลายยกสาม ฝ่ายแดงแสนซนน้ำเงินสามารถ สามารถ ตั้งรับแสนซนบูแล้วบูแล้วบูบูบูเสียบไปตีไปเด้งไปแสนซนเออชื่อแสนซนต้องชนตลอดชนอีก อ้าว หมดฟันไปแสนซน ล็อกไว้ตีตีไปแม่เด้งไปหมดยกหมดหมดยกที่สามนะครับเดี๋ยวมาต่อกันสี่ห้า
ปทุมครับเพื่อนรักของจ่าตุนะครับขอเชิญนักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่ หนึ่งทับหนึ่งหนึ่ง นะครับร่วมงานสังสรรค์ณโรงแรม สองพัน บุรีจังหวัดสุพรรณบุรีในวันเสาร์ที่สองธันวาคมนี้ครับ สิบแปดนาฬิกาสอบถามได้ที่พันตรีนครวิเชียรนะครับโทรไปที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง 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 หนึ่ง เก้า สี่ และพันตรีพิลมสุดใจ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม นะครับโดยร้อยตรีปทุมเหรียญสืบเชื้อหรือว่าหมวดทุมเพื่อนรักจ่าตุ๊ครับเอาตอนนี้เดือดเลยครับยกสี่
เอาละครับออกมาเปิดเกมเร็วขึ้นแล้วนะครับแสนซนทีมงานนี่สั่งชนอย่างเดียวนะครับเบียดเข้าไปมีหมัดนำไปก่อนแล้วก็ปล้ำในสมเด็จก็ดู สามารถครับไม่ตกใจนะครับโอ้โหเรียกว่ามีหมัดวงในก็คอยไล่แขนแล้วตีโต้เอาแสนซนเริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วนะครับขยับไปเรื่อยชนไปเรื่อยครับ
อ้าวนิ่งไม่ได้แล้วแสนซนต้องชนอย่างเดียวต่อยฮุกซ้ายไปปล้ำไป แม่ สามารถ สามารถอยู่ตัวในนะครับ กรรมการแก่แยกก่อน ไฟแดงแสนซนน้ำเงินสามารถ ชน ชนอย่างเดียวดับเครื่องชนแล้วแสนซน สามารถตั้งไว้ตั้งล็อกแขนไว้แต่แขนข้างนิดนึงกรรมการแยก ไม่รู้ว่าได้ ไม่โดนไม่ต้องอย่าให้เสียนะเอา บุกโอ้โหฮุกซ้ายมาแสนซนตีไป แม่เด้งไม่ยังตีไม่ถนัดนะครับ สามารถจะใช้วิชาแบบตัวเบาโยกไปเรื่อยเลยทีเดียว
นี่นะครับโอ้โหดูครับมาคนหนึ่งบู๊หนักแรงคนหนึ่งนี่โอ้โหพลิ้วมาพลิ้วดีเหลือเกินน้ำเงินสามารถมาแสนซนไม่สนครับมาหาเรื่องชวนทะเลาะอย่างเดียวเลยครับโอ้ติดมุมติดมุมอาจารย์ประวัติแกะแยกออกมาก่อน
แสนซนต้องพยายามเบียดเข้าไปครับเดินทางไม่ได้โอ้มีต่อยท้องต่อยหน้าดูสามารถนะครับโอ้ตั้งกำแพงเอาไว้เอาละครับแสนซนก็ดูว่าเริ่มจะได้ใจเริ่มจะเดินเร็วขึ้น วงในเบียดจะปล้ำในโอ้โหมันโดนบิดเหลี่ยมหลงกิ้งลงไปอีกครับ
แม่ลูกนี้อาจารย์จริงๆเลยอ่ะโอ้โหสามารถ โอ้ทำท่าจะเสียด้วยครับแต่ว่ามาได้ลูกนี้เนี่ย อ้าว แม่เขย่าขวดก่อนกินยาเลยนะครับทางอ้าวไฟแดงแสนซน น้ำเงินสามารถ ปลายยกแล้วนะครับอีกนิดนึงเดี๋ยวเวลาไม่เกินสามสิบวิชนอีก ชนตลอดแสนซน อ้าวเด้งมาตีไป ตีไปตีแม่กรรมการแยกแยกก่อนนะครับโอ้โหปลายยกอีกนิดนึง แม่ยกนี้ยกสี่ด้วยนะครับ โอ้จัดแบบนี้นี่แฟนมวยซิซ่าตลอดเอาเดินอีกไฟแดงแสนซนหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด เออสามารถถีบยันโครมไปเลยอ่ะ สามารถฮุกซ้ายตัดลำตัวอีก ล็อกแขนไล่แขนมาหมดยกที่สี่นะครับหมดยกที่สี่
ไปก็อร่อย เจ เจ ปอสามหน้าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกสุดท้ายนะครับมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับแสนซนทีมงานนี่สั่งเดินสั่งชนอย่างเดียวดูสามารถครับโอ้ออกซ้ายออกขวามีลูกถีบทำลายจังหวะเอาไว้แต่แสนซนก็ไม่ยอมนะครับยังมีฮึดอยู่ตลอดครับ
เดินดับเครื่องชนแล้วนะครับแสนซนแดงน้ำเงินสามารถออกข้างเป็นนี่ตีหน้าถีบไว้เบรกสกัดหมัดหน้ารบกวนนะครับนี่ออกเป็นด้วยนะไม่วิ่งปูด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 นะออกเป็นด้วยนะครับ สกัดความบุกของทาง แสนซนได้ชะ ได้ชะงัดเลยนะครับอ้าว สามารถ โอ้ดูดิ ลีลาการชกโอ้ถีบเท้าหลังด้วยนะ แม่ถีบแบบเชนน้อยสอสิริพันธ์เลย โอ้ ไล่ ดูแล้วก็ไล่ยากนะนะ เพราะว่าฝีมือล้วนๆเลยทีเดียวนะครับทางแสนซน แสนซนบุกก็จริงนะครับแต่ว่าสามารถดูดิ โอ้ แกออกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมีลูกถีบด้วยนะครับแต่ว่าแสนซนแกก็ไม่ ไม่ท้อไม่ท้อเดินตลอดครับ
ครับโอ้ดูครับไฟแดงแสนซนนี่ปวดหัวเลยครับโอ้ดู แกก็พยายามมามาทุกทิศทุกทางแล้วครับโอ้แต่ว่าโอ้สามารถวันนี้นี่มาแกแพร่วพราวจริงๆโอ้เดี๋ยวต้องดูครับเวลาอีกมาเกือบเกือบนาทีครึ่งมาดูครับแสนซนมาเดินเร็วก็แล้วมาเดินช้าก็ ปวดหัวจริงๆครับวันนี้
โอ้แล้วเข้าในนี่ก็ล็อกเอาไว้เลยนะครับสามารถไม่ยอมให้แสนซนนี่ออกหมัดฟันศอกได้ถนัดนะครับ หรือว่าก็สู้อย่างเต็มที่นะครับอย่างสุดฝีมือแล้วนะครับก็ยังมีฮึดอยู่เวลายังเหลืออยู่อีกหนึ่งนาทีนะครับให้กับแสนซนนี่ได้ลุ้นขยับเข้าไปสามารถมีลูกถีบแล้วก็ออกซ้ายออกขวาวนไปเรื่อยแสนซนไม่ยอมนะครับพยายามฮึดอย่างเต็มที่เบียดเข้าไปโอ้โหแต่ว่ามันทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ
นี่นะครับแม่ดูมวยประสบการณ์เยอะ แล้วก็เชิงดีอ่ะน้ำเงินนะครับสามารถปิ่นชัยเนี่ยไม่สูงด้วยนะแต่ว่าพอ มีภาษีแล้วเนี่ยนะออกเป็นออกข้างแสนซนก็ไล่ก็ไล่ก็จริง ตัวสามารถ โอ้ ต่อยแบบ เอาคลาสเลยนะครับวันนี้ ดูดิการไม่ตกใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์บนเวที นี่แค่ไหนก็ออกไม่หนีเยอะนี่ออกเหลี่ยมออกแต่ว่าทางแสนซนไม่ท้อด้วยนะครับยามติดตลอด ติดตลอดแต่ว่า มาความเปรียวสามารถ ลูกเชิงดูดิโอ้นี่เทสวยเลยนะครับ เนี่ยนักมวยรุ่นใหม่ๆต้องทำอย่างนี้ให้ได้เอาหมดยกสุดท้ายนะครับ รอการตัดสินสักครู่เดียวนะครับไฟแดงก็คือแสนซนน้ำเงินสามารถ ปิ่นสินชัย รอกรรมการผู้ห้ามบนเวทีนะครับ รับใบแรกมาใบที่สอง แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับมาน้ำเงินนะครับน้ำเงินวันนี้นะครับสามารถเป็นนิชัยครับเอาพระเลยต่อยแบบเหนือชั้นชนะแสน